เฮ้ยวันนี้มาดูหนังกลางแปลงกัน
กับงานกรุงเทพกลางแปลงเดือนกรกฎาคมนี้นะ ก็จะเป็นอีเวนต์ฉายหนังตามจุดต่างๆในกรุงเทพมีของกินมากมายเลยแบบเหมือนงานวัดเลยอะเราก็ซื้อของกินรอเพื่อมาปูเสื่อรอดูหนังตอนเย็น พอเริ่มมืดปุ๊บ คนก็มาออกันอยู่หน้าจอกันเต็มหมดเลยจ้ารอหนังฉายกัน
ถ้ามีคนได้ยินแล้วก็พวกเราถูกจับแน่ๆเลย
พี่คะพี่ไม่พี่อย่าทิ้งหนูไว้ที่นี่เลย หนูอยากกลับไปหาแม่
อย่าร้องสิมารี
เรื่องการฉายหนังและเรื่องพากย์สดเนี่ยเราคงไม่พูดอะไรเนาะเพราะมีคนพูดเยอะแล้ว แต่สิ่งดีงามอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากพูดถึงเลยก็คือ มันมีความอบอุ่นมากอะ่ะ มันเป็นภาพความสุขที่เห็นคนตั้งใจออกมาดูหนัง เป็นกิจกรรมครอบครัวมีทั้งคนแก่ มีทั้งเด็ก มีทั้งวัยรุ่น มารวมตัวกันดูหนังอย่างมีความสุขอะ่ะ เราไม่เคยเห็นอะไรอย่างเงี้ยมานานแล้วอะ่ะ มันเหมือนหนังคือความมหัศจรรย์อย่างหนึ่ง